ตัวนี้หมุนซ้ายนะครับ ตัวนี้หมุนซ้ายนะครับ <coughs> มีน้าๆถามว่ามีแต่ขวาเหรอครับซ้ายไม่มีเหรอครับ ก็มีนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้เช็คความเรียบร้อยนะครับของรอกนะครับ ตัวนี้ผมก็วันนี้ได้นั่งเช็คแล้วนะครับก็แกะล้าง ให้หมดแล้วนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนจระบีให้หมดนะครับจระบีตัวหนอนเฟืองสับปะรด จระบี ในเฟืองพิเนียนเฟืองพวกนี้นะครับข้างในห้องเครื่องนะครับเติมให้หมดนะครับ ลูกปืนจุดหมุนต่างๆอัปเกรดน้ำมันให้นะครับเติมน้ำมันให้นะครับมา ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไดว่าทาทูร่านะครับ SV นะครับ Spoon SV นะครับ เป็นมือสองญี่ปุ่นเช่นเคยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ตั้งไฟใหม่ก่อน เป็นมือสองญี่ปุ่นเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็ มีแต่รอกเหมือนเดิมนะครับได้มาแต่รอกไม่มีกล่องนะครับ มันเป็นรอบ8นะครับรอบสูงมากๆนะครับรอบ8นะครับ เหมาะสำหรับ นาๆที่เอาไปใช้งานผิวน้ำจะเหมาะมากนะครับ งานผิวน้ำนี่จะเหมาะอยู่นะครับเพราะว่ามันจะเก็บสายได้เร็วนะครับพวกตี ปลาช่อนตีจิบอะไรแบบนี้นะครับจะเหมาะมากเลยนะครับตัวนี้ไม่เหมาะ หนอนยางนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะครับใช้วิธีแบบ ตีแล้วค่อยๆเจิกเอาครับเจิกก็ เก็บสายนะครับแล้วก็เจิกเก็บสายอะไรอย่างนี้เอานะครับถ้าอยากได้ช้าๆนะ ถ้าอยากให้ช้าๆก็ตีแล้วก็ ค่อยๆเจิกคันเบ็ดนะครับแล้วก็เก็บสายเอานะครับวิธีแก้ไขนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปเดินหนอนเนาะ ก็แนะนำกันได้นะครับแบบนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวเบาแสงแป๊บหนึ่งแสงจ้าไป ตัวนี้ เป็นรอบ8ใช่ไหมฮะแล้วก็ร่องรอยก็ สาหัสสากรรจ์อยู่นะครับสาหัสสากรรจ์อยู่นะครับ ฝาแม่เหล็กนี่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับเป็นสี ที่ถลอกกระเทาะออกไปนะครับ เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับตั้งแต่ไกลๆเลยนะครับนี่นะฮะดูไกลๆนะก็ยังเห็นนะ ก็ถือว่าเป็นแผลใหญ่นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นี่ ตีนรอกนะครับก็มีรอยถลอกอยู่ด้วยนะครับตีนรอกนะครับด้านล่าง ด้านหน้าก็ ไม่มีอะไรถลอกนะครับ นี่ดูสีกันก่อนครับตัวนี้สีถลอกเยอะนะครับค่อยๆดูนะครับ นี่ ดูฝั่งนี้นะครับ ล้างให้หมดแล้วนะครับทั้งตัวนะครับล้างให้หมดแล้วนะครับ ปรับแม่เหล็กนะครับมีคลิกเสียงนะครับ ตีแขนเปล่า ลื่นๆปกตินะครับตีแขนเปล่านะครับ ชุดกด free spool นะครับ ไม่ขัดนะครับเด้งดีนะครับ เขาเรียกว่าอะไรตัวเกียร์สายนะครับดูนะครับ ก็ทำงานปกตินะครับ เขาควายก็ไม่ได้สึกนะครับถอดมาดูแล้วครับทุกอย่างนะครับ ระบบเบรกก็ ปกติผ้าเบรกก็หนาๆนะครับ ปิดเบรกแน่นๆก็แน่นนะครับผ้าเบรกก็หนาๆนะครับก็ ซื้อไปสามารถ ใช้งานได้เลยไม่ต้องไปล้างอะไรแล้วนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ร่องรอยเยอะสายลุยนะครับสายลุยนะครับ <laughs> ไม่สวยตัวนี้เดี๋ยวจะแกะ อันนี้ให้ดูนะครับฝานะครับ ราคาอยู่ท้ายคลิปนะครับใครอยากฟังราคาก่อนก็เลื่อน ไปดูท้ายคลิปได้เลยนะครับบอกราคาทุกตัวในคลิปนะครับแต่อยู่ท้ายคลิปนะครับเลื่อนไปดูได้ถ้าใครอยากจะฟังนะครับ นี่ลูกปืนเดิมนะครับแม่เหล็กเป็นแบบนี้เนาะ ด้านในนะครับ นี่สปูลนะครับถ้วย SV นะครับ แกน นี่ฮะสปูลเป็นแบบนี้นะครับนี่รอบ8นะครับอย่าลืมว่ารอบ8นะครับเฟืองยังเนียนอยู่นะครับ แต่ถลอกเยอะ <laughs> ถลอกเยอะแต่ภายในยังดีอยู่นะครับเนียนๆเลยนะครับ ไม่มีกล่องมีแต่ตัวรอก เนาะใครรับได้นะครับสภาพนี้ใครรับได้ใครหาของ อยู่นะครับรอบสูงนะครับเฟืองเนียนนะครับมือสองญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเฟืองแน่นอนนะครับ ระบบเบรกไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ นี่ มาดูความลื่นของลูกปืนหน่อย ทาทูล่าก็ประมาณนี้นะครับความลื่นนะครับ มา ตัวนี้ นะคนไหนสนใจจะรับนะครับดูสภาพดีๆนะครับด้านบนถลอกเยอะนะครับ แต่ก็ได้หมุนซ้ายนะครับได้หมุนซ้ายนะครับได้รอบสูงนะครับรอบสูงที่เฟืองยังเนียนด้วยนะนี่ ขอโม้เลยนะครับรอบสูงที่เฟืองยังเนียนนะครับแต่ สภาพภายนอกโม้ไม่ได้นะครับตัวนี้ <laughs> ผมโม้ไม่ได้จริงๆครับ รอยเยอะ ดูกันเอานะครับเอาคนที่รับได้นะครับ นี่ตรงนี้ด้วย ตัวนี้โม้ไม่ได้เยอะนะครับเอา 3,400 บาท 3,400 บาท ราคาก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะจะถูกก็ไม่ถูกจะแพงก็ไม่แพงวะน้าเอกขายของยังไงวะ จะถูกก็ไม่ถูกจะแพงก็ไม่แพงราคาก้ำกึ่งนะฮะ <laughs> ก็ขอเท่านี้จริงๆนะครับ 3,400 บาทนะครับทาทูล่านี่ จะสภาพยังไงเขาก็ขายกันอยู่ 3,000 ขึ้นหมดนะครับ 2,000 กว่าบาทนี่ เคยเจอไหมผมก็ไม่เคยเห็นนะ ทาทูล่าตัวนี้เป็นตัวอะไรนะ ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าตัวอะไรนะมันเป็นทาทูล่าตัวไหนนะแต่ก็ ยังไม่เคยเห็นนะใครขาย 2,000 กว่าบาทนะครับ คงจะแบบขายทิ้งจริงๆนะใครขาย 2,000 กว่าบาทแบบ หมดใจแล้วอ่ะ <laughs> เบื่อแล้วอ่ะอยากทิ้งแล้วอะไรประมาณนั้นเลยนะ อ่ะตัวนี้นะครับก็ 3,400 บาทนะครับ มือสองญี่ปุ่นสภาพ หย่อนสวยไปเยอะนะหย่อนสวยไปเยอะๆลากเสียงหน่อยเยอะๆเลยนะอ่ะเอาไปใช้งานนะครับ สนใจก็ ทักข้อความเพจมานะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์เพจไว้ที่ช่อง YouTube เหมือนเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าใหม่มาลูกค้าใน YouTube ลูกค้าใหม่ก็ไม่รู้วิธีซื้อก็กดลิงก์นะครับไปหาลิงก์เพจนะครับกดเอานะครับแล้วก็ทักข้อความเพจมาส่วนลูกค้าเพจก็ พิมพ์จองได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์นะครับใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับสำหรับลูกค้าเพจนะ ฝากไว้ด้วยนะครับเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ